มาม่าใส่ไข่
อยากจะใส่พริกนะแต่กลัวเป็นสิวอะพักเนี้ย
กินมาม่ากันค่ะ มาม่ากันนะคะ
ไม่เผ็ดเลย
กินบ่อยมาม่านานๆกินที มาม่าใส่ไข่
แต่พออยู่ที่ทำงานเราก็ใช้เน็ตที่ทำงานอยู่แล้วอะไม่ค่อยใช้เน็ตตัวเองเท่าไหร่ ขนมปังโฮลวีตนะเพราะว่ามันจะได้แบบย่อยง่าย
มาม่าจ้ามาม่ากันจ้ามาม่ารอบเย็นจ้า
แต่พออยู่ที่ทำงานเราก็ใช้เน็ตที่ทำงานอยู่แล้วอะไม่ค่อยใช้เน็ตตัวเองเท่าไหร่
นะคะทุกคน
เดี๋ยวลงแม่รู้เลยเดี๋ยวเขาจะคิดว่าแม่ไม่มีอะไรกิน กินแต่มาม่าแม่กินมาม่าบ่อย
กินบ่อยมาม่านานๆกินที
นี้ มันแบบ อย่างที่ทำงานหนูมันอาจจะเป็นแบบที่ที่มีสัญญาณดีมั้ง แต่เราซื้อมาไว้กินสำหรับแบบ เราไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
ขนมปังโฮลวีตนะเพราะว่ามันจะได้แบบย่อยง่าย
มาม่าจ้ามาม่ากันจ้ามาม่ารอบเย็นจ้า ไม่ต้องใส่พริกมาก มาม่าใส่ไข่จ้ามาม่าใส่ไข่
กินขนมปังไข่ดาวก็โอเคนะ แต่เราซื้อมาไว้กินสำหรับแบบ เราไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่พริกมาก มาม่าใส่ไข่จ้ามาม่าใส่ไข่
กินขนมปังไข่ดาวก็โอเคนะ
อันนี้รสอะไรต้มยำอ่ะ
ต้มยำกุ้ง
อร่อยอยู่นะ
ต้มยำกุ้งมันก็อร่อยอยู่แล้วปกติ แต่เราซื้อมาไว้กินสำหรับแบบ เราไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ มาม่าใส่ไข่นะ
เนี่ยพอมากลับถึงบ้านอ่ะเน็ตไม่ค่อยดีอะ อยู่ที่ทำงานอ่ะเน็ตขึ้นแบบ อยากจะใส่พริกนะแต่กลัวเป็นสิวอะพักเนี้ย
กินมาม่ากันค่ะมาม่ากันนะคะ
ไม่เผ็ดเลย อยากจะใส่พริกนะแต่กลัวเป็นสิวอะพักเนี้ย
กินมาม่ากันค่ะมาม่ากันนะคะ
ไม่เผ็ดเลย
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ มากินกันจ้ามากินกันจ้า
เนี่ยไม่โหลดเลยอะ
อันนี้รสอะไรต้มยำอ่ะ
ต้มยำกุ้ง
อร่อยอยู่นะ
ต้มยำกุ้งมันก็อร่อยอยู่แล้วปกติ
อันนี้รสอะไรต้มยำอ่ะ
ต้มยำกุ้ง
อร่อยอยู่นะ
ต้มยำกุ้งมันก็อร่อยอยู่แล้วปกติ
อันนี้รสอะไรต้มยำอ่ะ
ต้มยำกุ้ง
อร่อยอยู่นะ
ต้มยำกุ้งมันก็อร่อยอยู่แล้วปกติ
มากินกันจ้ามากินกันจ้า ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะสวัสดีค่ะ
อยากจะใส่พริกนะแต่กลัวเป็นสิวอะพักเนี้ย
กินมาม่ากันค่ะ มาม่ากันนะคะ
ไม่เผ็ดเลย
ไม่ต้องใส่พริกมาก มาม่าใส่ไข่จ้ามาม่าใส่ไข่
กินขนมปังไข่ดาวก็โอเคนะ
นะคะทุกคน
เดี๋ยวลงแม่รู้เลยเดี๋ยวเขาจะคิดว่าแม่ไม่มีอะไรกิน กินแต่มาม่าแม่กินมาม่าบ่อย
อืม
แต่เราซื้อมาไว้กินสำหรับแบบ เราไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้
เราซื้อมาม่ามากินไว้แบบสำหรับแบบเออหิวหิวไม่มีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปกินตลอดค่ะ
กินแต่มาม่า
อยากจะใส่พริกนะแต่กลัวเป็นสิวอะพักเนี้ย
กินมาม่ากันค่ะ มาม่ากันนะคะ
ไม่เผ็ดเลย อย่างไม่โหลดเลยอะ เนี่ยพอมากลับถึงบ้านอะเน็ตไม่ค่อยดีอะ อยู่ที่ทำงานอะเน็ตขึ้นแบบ
อืม
ขนมปังโฮลวีตนะเพราะว่ามันจะได้แบบย่อยง่าย
อืม มาม่าจ้ามาม่ากันจ้ามาม่ารอบเย็นจ้า
เราซื้อมาม่ามากินไว้แบบสำหรับแบบเออหิวหิวไม่มีอะไรกินอะไรอย่างเงี้ยแต่สรุปกินตลอดค่ะ
กินแต่มาม่า
แต่พออยู่ที่ทำงานเราก็ใช้เน็ตที่ทำงานอยู่แล้วอะไม่ค่อยใช้เน็ตตัวเองเท่าไหร่นี้
อืม
มันแบบ อย่างที่ทำงานหนูมันอาจจะเป็นแบบที่ที่มีสัญญาณดีมั้ง
กินบ่อยมาม่า นานๆกินที ไม่กินบ่อยมาม่า นานๆกินที ไม่ต้องใส่พริกมาก มาม่าใส่ไข่จ้ามาม่าใส่ไข่
กินขนมปังไข่ดาวก็โอเคนะ
ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ สวัสดีค่ะ
แต่เราซื้อมาไว้กินสำหรับแบบ เราไม่รู้จะกินอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องใส่พริกมาก